แฟนละครเห็นตรงกันช่อง 3 ก็เทียบไม่ติด เปิด 5 พระเอกดาวรุ่งช่อง 7 พร้อมโชว์ฝีมือแน่นจอ เตรียมขึ้นแท่นเป็นพระเอกแถวหน้า 1. เข้ม หัสวีร์ ภัคพงษ์ไพศาล พระเอกหนุ่มหล่อหน้าไทย เข้ม หัสวีร์คนนี้เพิ่งก้าวเข้ามาเล่นละครกับช่อง 7 ได้เพียงแค่ 2 ปีเท่านั้น ก่อนหน้านี้หนุ่มเข้มเคยชิมลางเล่นซีรีส์ที่ช่อง PPTV ในบทเล็กๆมาก่อน จากนั้นก็โดดมาเล่นละครให้กับช่อง 7 ในบทพระเอกละครก่อนข่าว เรื่องไฮโซสะออน ด้วยหน้าตาที่ตรงสเปคช่อง 7 บวกกับฝีมือที่โดดเด่นทำให้หนุ่มเข้มนั้นไปเตะตาของผู้ใหญ่ จึงได้รับโอกาสให้มารับบทพระเอกละครหลังข่าวครั้งแรกในเรื่องเจ้าสมิง 2. แบงค์อาทิตย์ตั้งวิบูลย์พาณิชย์กว่าจะมีวันนี้ของพระเอกช่อง 7 แบงค์อาทิตย์เขาก็ต้องผ่านบทรองๆมาแล้วมากมายหลายเรื่อง เชื่อหรือไม่ว่าหนุ่มแบงค์เคยแสดงละครอยู่ที่ช่อง 3 มาก่อน แต่บทที่ได้รับไม่ได้เด่นอะไรมาก แม้แต่เมื่อย้ายมาที่ช่อง 7 แรกๆ หนุ่มแบงค์ก็ยังไม่เคยลิ้มลองบทพระเอกสักทีแต่คนมันจะเป็นพระเอกแววออร่าก็ฉายแสงออกมาจนได้ทำให้หนุ่มแบงค์ได้มีโอกาสมาเล่นเป็นพระเอกเต็มตัวเรื่องแรกในเรื่องพันธการรัก 3. เอส กันตพงศ์ บำรุงรักษ์ พระเอกหน้าคม เอส กันตพงศ์ที่เดินอยู่บนเส้นทางนี้มายาวนานกว่าจะได้เป็นพระเอกสมใจก็ใช้เวลาถึง 9 ปี หนุ่มเอสได้รับบทพระเอกเรื่องแรกคือเรื่องสารวัตรใหญ่ต่อด้วยเรื่องกุหลาบเกราะเพชรที่เพิ่งลาจอไปดูจากละครแล้วหนุ่มเอสเหมาะกับละครแนวบูบูซึ่งเป็นละครแนวที่แฟนละครช่อง 7 ชื่นชอบ บวกกับใบหน้าที่คมสันของหนุ่มเอสแล้วทำให้หนุ่มเอสเป็นพระเอกช่อง 7 อีกคนที่อาจจะเป็นเบอร์หนึ่งของช่องในอนาคต 4. บิ๊กเอ็ม กฤตฤทธิ์ บุตรพรหมหลายๆคนอาจจะคุ้นหน้าบิ๊กเอ็ม กฤตฤทธิ์จากหนังเรื่องแยมยโสธรภาค 3 มาก่อน จากนั้นก็มาแจ้งเกิดจากบทร้ายสุดขั้วในเรื่องคีตะโลกา ซึ่งตอนนั้นที่ใครได้ดูก็บอกเป็นเสียงเดียวกันว่าผู้ร้ายหล่อความหล่อมาดดีเสียงนุ่มของหนุ่มเอ็มไปเข้าตาผู้ใหญ่ของช่องเช่นกันทำให้ได้ก้าวขึ้นมาเป็นพระเอกกับเรื่องแรกคือเรื่องจับกัง จากนั้นก็ต่อด้วยผลงานปังๆอีกหลายเรื่องทำให้หนุ่มบิ๊กเอ็มโดนมองว่าอาจจะขึ้นมาเป็นเบอร์หนึ่งของช่อง 7 ได้ในไม่ช้า 5. มิกค์ ทองระย้า พระเอกลูกครึ่ง มิกค์ ทองระย้าเป็นพระเอกอีกคนที่เคยเล่นบทร้ายจนแฟนๆหลายคนติดตาแต่ด้วยรูปร่างสูงยาวหน้าตาหล่อเหลาและโดดเด่นบวกกับฝีมือการแสดงที่ไม่ธรรมดาทำให้หนุ่มมิกได้แจ้งเกิดเล่นเป็นพระเอกเต็มตัวจากเรื่องลูกผู้ชายพันธุ์ดีต่อด้วยเรื่องคาดเชือกและเรื่องมนการบันดาลรักและล่าสุดหนุ่มมิกได้รับเลือกให้มาเล่นละครประกบสาวอ้ำนางเอกรุ่นพี่ในละครเรื่องศัตรูสู่หัวใจทำให้หลายๆคนมองว่าหนุ่มมิกนี่แหละที่อาจจะก้าวขึ้นมาเป็นเบอร์หนึ่งของวิกหมอชิต